อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีช่วงบ่ายวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ ก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังคงสูงอยู่นะครับ ก็อยู่ในระดับสูงก็ต้องระมัดระวังตัวกันนะครับ ถึงแม้จะมีผู้ป่วยได้กลับบ้านมากขึ้น แต่ว่า เรื่องของเตียงผู้ป่วยหนัก หรือบุคลากรที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยหนักเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องแข็งแรงแล้วก็เราจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ แล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดีนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ โดยบาดเจ็บน้อยที่สุดนะครับ ไม่ติดได้เป็นดีที่สุด ใครติดก็ขอให้เป็นน้อยแล้วก็หายดีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารนะครับ สิ่งที่เหลือเชื่อนะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าท่านทานอาหารเพียงวันละหนึ่งมื้อครับ นั่นเขาเรียกว่า โอ แมด ครับ One Meal a Day Diet นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคการทานอาหารอย่างหนึ่งนะครับ บางคนบอกเฮ้ยกินวันละมื้อมันเหมือนอดอาหารหรือเปล่า ต้องบอกงี้ครับว่าแคลอรี่นั้นยังเท่าเดิม สมมุติว่าโดยปกติท่านทานวันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ One meal a day ก็คือการทาน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ จะลดน้ำหนักด้วยวิธีไหนจะทาน low carb diet low fat diet carnivore diet อะไรก็ตามนะครับ ก็ยังทานได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าทานวันละหนึ่งมื้อนะครับ และไม่มีมื้อ snack นั่นเองครับ สิ่งนี้นี่ถือว่านะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายสุขภาพดีมากๆ ต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็มีมาตั้งแต่โบราณไม่ใช่ผมเพิ่งคิดค้นขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ intermittent fasting นะครับ ก็คือการทานสลับหยุดทานที่ผมเนี่ยได้ให้ความรู้บ่อยๆ อยู่ในช่อง Doctor Top Channel นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครก็ตามนะครับที่น้ำหนักเกิน เป็นเบาหวาน เป็นไขมัน เป็นความดันนะครับ ก็สามารถที่จะลองวิธีนี้ได้ แต่ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนี้นะครับ จะต้องมีแพทย์คอยดูแลนะครับ เบาหวานเนี่ยอาจจะเว้นไว้ก่อน แต่อย่างอื่นสามารถลองได้หมดนะครับ อาจจะลองที่ทานวันละสองมื้อก่อนก็ได้ครับ และพอเก่งขึ้นค่อยเปลี่ยนมาเป็นวันละมื้อนั่นเองนะครับ ที่เรียกว่า one meal a day diet นะครับ ซึ่งถามว่าเฮ้ยอันตรายหรือเปล่า ผมบอกว่าก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ คนเขาก็ทำกันเยอะแยะ <laughs> ไม่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีโรคประจำตัวจะต้องมีแพทย์ดูแลนะครับ ซึ่งถามว่า one meal a day diet นั้นเนี่ยมันดียังไงฮะ ต้องบอกเลยว่า one meal a day diet หรือการทานอาหารหนึ่งวันเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีกระบวนการที่ชื่อว่า autophagy นะครับ autophagy ดียังไงครับ ก็คือการที่เซลล์ของเราเนี่ยนะครับจะมีการกินเซลล์ตัวเองนะฮะที่แก่หรือว่าที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แปลว่าอะไรครับ ต้องบอกงี้ฮะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง หรือว่าโรคร้ายต่างๆ หรือว่าเซลล์เสียหายต่างๆนะครับ ผิวหนังหย่อนยานต่างๆเนี่ยมันเกิดจากเซลล์ที่แก่ตัวแล้วมันไม่ยอมทำลายตัวเองตกค้างในร่างกายของเรา จนมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จนมันกลายเป็นเนื้อมะเร็งนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ร่างกายเรามี autophagy มันก็เหมือนกับการที่เราทำความสะอาดร่างกายของเราตลอดให้เซลล์ของเราสดใหม่ตลอดนั่นเองครับ ซึ่งการที่จะทำให้ร่างกายมีภาวะ autophagy หรือกินเซลล์ที่ไม่ดีได้นั้นเนี่ยก็คือการทำ intermittent fasting แบบการทานอาหารวันละหนึ่งมื้อเท่านั้นนะครับ ก็คือ one meal a day นั่นเองครับ การทำแบบนี้ครับจะทำให้ท่านมีภาวะดื้ออินซูลินน้อยลงนะครับ ใครที่เสี่ยงเป็นไขมันความดันเบาหวานโรคอ้วนนะฮะจะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยต้องมีแพทย์คอยดูแลนะฮะ อย่าไปทำเอง <laughs> นะครับ แล้วก็เรื่องของความหิวครับ ในช่วงแรกอาจจะหิวนิดนึงนะครับ แต่ว่าผ่านไป สองสาม วันนะครับ ร่างกายจะเริ่มบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วร่างกายเราไม่จำเป็นที่จะต้องทานสามมื้อก็ได้ ทานสองมื้อก็ได้ ทานหนึ่งมื้อก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ รวมทั้งร่างกายเนี่ยเมื่อเรามีพามีการหยุดอาหารเนี่ยยาวนานมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายเราจะเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงาน ซึ่งไขมันไม่ว่าจะเป็นไขมันในช่องท้องในช่องตับนะครับ ในหลอดเลือดหรือว่าใต้ผิวหนังก็จะโดนเผาออกมาใช้ทำให้เราเนี่ยเสี่ยงโรคต่างๆต่ำลงนั่นเองครับ ก็บอกเลยครับบอกว่าสำหรับการทำ intermittent fasting นั้นมีหลากหลายหลายรูปแบบและ one meal a day diet ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการทำ intermittent fasting ครับ ซึ่งจะทำให้ท่านสุขภาพดีอย่างคาดไม่ถึงรวมทั้งชะลอวัยทำให้สมองมี clarity นะครับ หมายถึงว่าคิดแตกฉานนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
วันโอวัน plus ขอเสนอวิชา สุขภาพดีวันโอวัน ง่ายๆ เริ่มที่เรื่องเล็กๆ ออกกำลังก็เริ่มวิ่งช้าๆ เริ่มน้อยๆ แต่ได้มาก หยดเล็กๆ แต่ประโยชน์ใหญ่ ครั้งแรกในเมืองไทยกับซอสที่โซเดียมน้อย แต่อร่อยมาก ซีอิ๊วขาวและซอสหอยนางรม ตรา วันโอวัน plus ไม่มีโพแทสเซียม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่มีผงชูรส ไม่ใส่สี วันโอวัน plus คุณค่าที่มากกว่าความอร่อย
คิดสูตรโดยแพทย์เฉพาะทาง